สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
จะเสร็จ
ช่องแม่พีโกะนะคะ มีกล่องอะไรนะคะ มาถึง นี่ป้าแตนนะคะทุกคน
อะไร สู่ช่องยาที่กกอกนะคะ
ของตัวเองไปพันกว่า
มี
เรารอลุ้นด้วย
เอาเมื่อเช้า FC ก็มาเหรอ
กล่องนะคะไม่รู้ว่ากล่องมาจาก
กันนะ ย่าเดี๋ยวเรารอลุ้นด้วยกันว่าจะเป็นอะไร
เมื่อวานนี้ป้าทำคลิปให้ไงเมื่อวานมันก็เลยขึ้นหน่อยแล้วก็
ค่ะ เขาบอกว่ากล่องของป้าแตน
ไม่แล้วมนนะไม่ใช่มนโอมชาแนลนะ
อ๋อเหรออ๋อ
อืม นั่นแหละคือเราลุ้นว่าเป็นอะไรข้างใน
ใส่ FC จะคิดถึงน้ำมนต์
<laughs> วันนี้โทรสั่งให้ย่าตำมะฮุงเฮอป้าเอตำมะฮุงตำข้าวปุ้นเหรอเนาะตำข้าวมะฮุงกับข้าวปุ้นเฮอป้าเฮอแน่จ้าแซ่บไม่แซ่บ
บอก เย่ทุกคน อันนี้ของคุณ สาวรักษ์นะคะ นี่ของป้าแน่นอนใช่ไหมเนี่ย
ของเจ้าแน่นอนเพราะว่าเขามาส่งของป้าแตนเขาบอก
แกะแล้วนะ แกะแล้วนะก็แกะกินแล้วแล้วก็ คุณสาวรักษ์ เลื่อนอารามนะคะวันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นป้าเท่าไหร่นะวันนี้รู้สึกว่า
ไม่สบาย
อุบิเหตุ
โอ้อะไรเนาะ
แต่ยาพาราจะมีอยู่เหรอ
ไม่ได้บะมี
พอมีผู้ขยางไปกินเอาอะไรอ๋อเป็นกางเกง หรือเปล่า เห็นลายยังเป็นกางเกง
อ่า
แล้วก็ มีจดหมายน้อยไหมน่าจะมีจดหมายน้อยเนาะ ปกติจะมีจดหมายน้อย
อ๋อไม่ได้
หรือว่าผ้าหรือผ้ากันเปื้อนหรือเปล่า
เอาป้าก็ยกดู
ถ้าพี่รักส่วนมากจะเป็นผ้ากันเปื้อนหรือว่าของแบบ ในครัวนะ ไม่ใช่ผ้ากันเปื้อนถ้าให้เดา
แม่นบ่ว่า
ใช่ใช่ก็เดาไม่ผิดนะ
ป้าก็ลองแกะดู
ผ้ากันเปื้อนผ้ากันเปื้อน มีร้านกาแฟ
อืม
ก็อยู่ที่ว่าแอดมินดูแลดีขนาดไหนผ้ากันเปื้อนผ้ากันเปื้อน
อืม
ครั้งก่อนก็จะส่งถ้วยส่งจานส่งอะไรมาให้กับพี่รักนะ
ใช่ใช่เห็นเขาส่งมาอยู่ตอน
เดี๋ยว ถ้ามีต้นไม้มาเขาเก็บปลายทางเอาให้ค่อยๆนะถ้าค่อยไปอยู่นะ จะมีค่าเก็บปลายทางอยู่ FC สั่งมาให้แต่ก็จ่ายแล้ว
จ้ะ
นี่ผ้ากันเปื้อน
โอ
ถ้าลายนี้คือร้านกาแฟ
้
อ๋อ
อืม
บัตรให้ด้วย น่ารักมากเลยขอบคุณพี่รักนะคะ เดี๋ยวให้แอดมินใส่แล้ว
ดี
ใครที่เข้าชงกาแฟต้องใส่
โอ
ดีเป็นตะแพงเนาะ
แล้วเราก็อาจจะเอาไว้รองรับร้านที่เราจะปรับปรุงใหม่นะ
้
อืม
ค่อยๆไป เพราะว่าพี่รักก็จะให้มาตลอดเลยทั้งบางทีก็ต้นไม้บ้างบางทีก็เครื่องครัว ผ้ากันเปื้อนผ้าเช็ดโต๊ะผ้าทุกอย่างเลยก็จะส่งมานะ
จ้าใช่อยู่พี่รักส่งมา เห็นต้นมะนาวต้นอะไรที่ด้านบน
มี 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ประมาณนี้12หัวโลนึงอ่ะ
อื
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเราไปที่ร้านกาแฟ
ม จ้า
อยู่ที่แอดมินนะจะต้องดูแลให้ดี รักษาความสะอาด แต่วันนี้ร้อนมากเลยอบอ้าวมากหรือว่าเขาอยู่แต่ในห้องเขาเลยไม่ค่อยได้ออกมา เขาก็หลับไปหลายงีบนะ
ร้อนอบอ้าวเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตก
แรงเนี่ยยันตกเข้ากินแมลงค่ะว่า มันเอาแบบนี้มันตกอยู่ข้างๆแมลง่
ตกแน ตกแน่ให้ต้นไม้เหี่ยวหมดแล้ว
ฮะ
ต้นไม้ยุบหมดแล้ว
ตกหลายกับอิ่มน้ำหลายกับเห็นบนน่ะเลี้ยงว่าแล้ว
อืม
น้ำค้างหลายกับเน่า
อืม
หากกับเน่า อยากดูชุดอื่นไหมเนี่ย ชุดนี้ก็น่ารักนะ มีชุดลาย
ชุดลายสวยเนาะ
อะไรก็น่ารักวัยรุ่น
สีชมพู
คนแก่ใส่คงจะไม่คือ
วัยรุ่น อืมใช่สีกระเต้ากระเต้านะนะคนแก่นะสี
เพราะว่า
สีกระเต้า
ร้านกาแฟ
กระเต้านะ
กระเต้า
มันก็จะมีอยู่ประมาณครึ่งตรงนี้ไงมันจะไม่ยาวมากไม่เหมือนื
อ ม
ร้านอันนั้น
นั่นแหละเอาสีกระเต้านะ
เฮลโล ขายด้วยซีนี่บอก
แมน
ตั้งแต่เขาไปหาหมอมาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะ เลือดลมดี
อืม
เป็นหลายวันเหลือเกิน
ลมไหลดีเต
ปกติค่อยวันหนึ่งเขาจะแบบเบาแล้วนะ
เออค่อยก็คือนั่นล่ะ
แต่อันนี้มัน2 วัน
ค่อยน่ะมือนึงกับมือสองมาก็สบาย
สงสัยกินยาหมอ อ๋อนี่เป็นแบบคล้ายๆผ้ากันฝนหรือเปล่า
อ๋อ
แบบว่า
แบบมีอัน
แบบกันแบบ
โอ้เอามาให้ย่า
เรียกว่าอะไรอ่ะกันน้ำ
มีเฮเปะ
หอมเลยล้าง
เป็นอะไร
นะนะมีเฮเปะ
จาน พอดีล้างจานเลย
ร้าน มันอยู่ร้านกาแฟล้างจานไม่ได้นี่เห็นไหมดูทรงก็รู้แล้ว
เหรอนึกว่าให้ล้าง
มันสั้นอยู่แค่นี้
ซัน
จาน
มันสั้นอยู่ประมาณนี้
เหรอ นึกว่าให้ล้างจานที่อ่าง
แล้ว อันที่ล้างจานเพิ่นให้มาเยอะๆนะหายไปไหนหมด
อยู่นั่นแหละกระลุงนั่นแหละ <laughs> อยู่ในกระลังนั่นแหละ
นั่นแน่ยังจะโลภมากอยากได้หลายอันดิ นั่นไง
มันใหญ่เกิน
ฮะ
เอาใหญ่เกินแต่
ไป
ร้านอาหารเขาก็จะ ฮะ ค่อนข้างใหญ่เหรอ
มันยาวมันยาวทั้งยาวทั้งใหญ่
วันนี้เป็นแบบกิ๊บเก๋เขาก็เลยให้เป็นร้านกาแฟไง
อ๋อ
ถ้าเป็นในนั้นมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวก็ไว้ให้ ไอ้นั่นเขาได้ใช้กัน เพราะตรงนี้มันปิดพวกเจ้าไม่ได้หรอกใส่ประมาณค่าประมาณแค่นี้น่ะ
ว่า
มันก็ไม่ได้ไม่โอเคสำหรับคนทำอาหาร
อืม ต้องใส่แบบกาแฟ
เพราะ เอี้ยมแต่ละอันมันก็จะมีเฉพาะของมันอยู่นะ มันก็ว่าร้านอาหารร้านเบเกอรี่ร้านกาแฟเนี่ยเอี้ยมแบบนี้น่ะ
อ๋อมันวัยรุ่นเขาใส่นะ เสร็จแล้วป้าไทยบ้านผัดให้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วกินข้าวอีกก่อนรู้สึก
ป้าไป
อืม
จะแสบท้อง
กินข้าวอีก
แล้วค่อยไปกินยาให้มันเรียบร้อย
โอ้แต่ป้าทานได้เยอะนะทานขนมจีนหนึ่งจานแล้วกินข้าวอีกด้วยเออเริ่มแล้วเริ่มเจริญอาหารแล้วป้า
เมื่อเช้าเขากินข้าวอยู่ในน้องเมื่อเช้าอยู่นะ
อืมกิน เออดีแล้วละดีกว่าป้าไม่กินข้าวแล้วก็เพาะถามหา
อันนี้เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวไปไว้ตรงอันนั้นก่อน เวลาเขาใส่แล้วต้องมาเบิก
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวใช้ฟุ่มเฟือย พวกนี้มันใช้ได้ไม่ค่อยซักก็ใช้แล้วห้อยใช้แล้วห้อย
อืม
แอดมินค่อย
FC เพื่อนก็ มานะคะก็มาแวะทาน อาหารนะที่ร้านสมพรปากนะคะโอ้โหแต่วันนี้นะคะ สุดแซ่บเลย ป้าท่าบ้านทำสิ่งนี้นะทุกคนมาดู ก็จะพาให้ FC มาดู ป้าบ้านทำน้ำยาตีนไก่นะทุกคน แบบแซ่บสุดแซ่บเลย นี่นะ
แซ่บ
ค่อยจนโอ้โหแซ่บมาก
จนมาถามว่า
นี่
ย่าช่วยกินได้ไหม
ค่อยจนถามมาว่าย่าชี้จะทานได้ไหมแต่มันแซ่บมากเลยนะเข้มข้นด้วยป้านี่ เนื้อนะคะ
ขนาดเสือยังเผ็ด
เฮ้ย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  นี่นะทุกคน
ขนาดเสือยังเผ็ดนะ
เสือยังเผ็ดใช่ไหมเสือเขาก็ไม่มีกินเผ็ดเท่าไหร่นะย่า
กินเผ็ดไม่ได้ป่ะชายน้อย
ชายน้อย
นึกว่าชายน้อยกินเผ็ด
ใช่ ชายเล็กชายเล็ก
ชายน้อยกินเผ็ดไม่ได้
ชายเล็กไม่กินเยอะนะ
ชายน้อยกินข้าวอย่างนี้
ชายเล็กน่ะเหมือนแอดมินน้อยเลยแหละ
อ้าวภาษามาแล้ว
สูสีกับเจ้า
มาจากมาจากดำนาพูดหรือมาจากไสนะ
โอ้มีชื่อเรา
ยังไม่ได้ดำ
อ๋อเหรอ ยังไม่ดำเอาเรื่อง นี่ไงเดี๋ยวนะ
เพราะว่าแกว่าสิ้นเดือน
อ๋อสิ้นเดือนเนาะ
สิ้นเดือนก็จะถึงขวบพอดีแกบอกงี้ แล้วก็จะดำ มันก็ไล่เลี่ยกันนั่นแหละ
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวปุ้นเด้อ มากินข้าวปุ้นเด้อ
อะไร ก็นึกว่าจะตักกินเอง
อาจะให้ใคร
ไม่รู้ว่าจะตักให้
<laughs> แล้วมันคืออะไรอันนี้นะ
ผู้ผัดในป้าแตนยังไงข้าวโพด
อ๋อข้าวโพดเหรอ
เราอุตส่าห์จะไปตักให้วิ่งมาไม่ทัน
ไม่รู้ว่าจะตักให
<laughs> ข้าวโพดสาลีข้าวโพดสาลี
้ ต้องรับผิดชอบเลยทีเนี้ยสองจาน
อืม
โอ้โหเสือ โอ
กินไป้เถอะ
พอดีเลย5 โมง
เออ
เป็นเสร็จ
เจริญอาหารเลย
อิ่มข้าวเย็นไปเลย
แต่ย่าก็ยังกิน
อืม
แต่นี่แหละข้าว
เยอะได้วันนี้
ก็มันก็อิ่มนะ
เย็นเนี่ย
นะอาหารกับข้าว
เพราะถ้ากิน 5 โมง
นี่แหละข้าวเย็น
อร่อย
ไปเลยเนี่ย
เสือ
กับข้าวอร่อยกินเยอะ
ข้าวโพดแล้วนั่นน่ะ
อืม
ข้าวโพดข้าวโพดก็อ่อน
โอ้เขานึกว่า
คิดว่าอะไร
ปลาหมึก
อืม
อืม ก็ยังว่าอะไร
นึกว่าหนวดปลาหมึก
อืมก็ว่าอยู่
มันมีปลาหมึกอยู่นะ
อร่อย
แต่ผัดข้าวโพดนี่อร่อย
อร่อยไหม
เสือลืมไปแล้วเนี่ย
นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้กิน
อืม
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 มัน
อะไร
ซื้อปลาหมึกมา
ถืออะไรอ้าว
โอ้ โอ้โอ้
ว้าว
นี่ย่าอย่าลืมนะ
เออใช่ค่อยลืมแล้ว
มันหลั่งไหลลงมาเลยนะแต่
มีแต่ยามาให้เมื่อวาน
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้กันแล้วกันค่ะทุกคน
ตายเล็ก